ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าผงชูรสกินแล้วทำให้เราผมร่วงจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่จริงนะคะ ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตสามารถใช้ทดแทนเกลือได้ แต่รสชาติจะไม่จัดเท่าเกลือ โดยตัวกลูตาเมตที่อยู่ในผงชูรสนะคะ ร่างกายเราสามารถผลิตเองได้ค่ะ หรือจะกินเข้าไปก็ได้ ไม่อันตรายต่อสุขภาพนะ แถมการบริโภคชูรสในปริมาณที่เหมาะสม ยังช่วยให้ผู้สูงอายุมีความอยากอาหารมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าไอ้เจ้าผงชูรสเนี่ยทำให้ต่อมน้ำลายของเราอะทำงานได้ดีขึ้น แต่บางคนที่กินไปอาจจะกระหายน้ำได้ แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ควรกินผงชูรส กลุ่มแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีอาการแพ้ค่ะ โดยอาการก็คือ ชา หน้าแดง เวียนศีรษะ แน่นหน้าอก กลุ่มที่ 2 คือผู้ป่วยโรคไต โรคหัวใจ หญิงตั้งครรภ์ และเด็กค่ะ โดยสรุปนะคะ ผงชูรสไม่ได้อันตรายอย่างที่เราคิด ไม่ได้ทำให้ผมร่วง ไม่ได้ก่อให้เกิดโรคร้ายใดๆ ทุกคนสามารถทานได้ตามความเหมาะสมนะคะ